สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มาอีกแล้วพี่น้อง มายามป่าเห็ดอีกแล้วครับ วันนี้บ่าวธรเข้างานนะครับ บ่ได้มาก็เลยสาววึงกับแม่ติ๋มมาครับ มื้อนี้บ่าวธรหยุดอีกก็เลยพาสาววึงมา เมื่อวานเพิ่นบ่ได้ถ่ายดอกครับ มื้อนี้บ่าวธรมาก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิว่าห่างหายกันอีก ไปเบิ่งสาววึงครับ ไปไสเนาะสาววึง สาววึงเอ้ย เสียงรถก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย สาววึงครับ สาววึง สาววึง มาอีกแล้วครับ
พ่อแม่พี่น้อง
สาววึง สาววึงว่าอิหยัง เข้ามาหมานโลดบ่
ตับเต่า
ตับเต่าว่าซั่นพี่น้อง ใส่ล่ะ กำลังออกครับ กำลังออก
กำลังออก
วานเมื่อก่อนนี่ก็ยังบ่ปานใดดอกพี่น้อง
แม่น
บางเอฟซีบางคนเพิ่นว่าอันเห็ดเผิ้งตับเต่าเป็นแนวใด
เห็ดเผิ้งตับเต่า
เห็ดเผิ้งตับเต่า เห็ดเผิ้งอีตันน่ะนะครับ มัน
อันนี้ดอกน้อย
กำลังแฮง มื้ออื่นนี่ครับ มื้ออื่น
สิเอาไว้ สิงามอยู่จ้ะ
ปกไว้ เสื่องไว้อีกก่อนพี่น้อง <laughs> เมื่อวานแม่ติ๋มส่วนหิวก็สาววึงก็มาอยู่ครับ แต่ว่าแหงบ่ได้ถ่ายดอก บ่าวธรก็ไปเฮ็ดงานครับ ไปเข้างาน วันนี้ก็เลยมาเลาะกับสาววึงอีกก่อนครับ เพื่อสิมันหมานอีกบ่มื้อนี้ ลองเบิ่งนำกันครับพี่น้อง สาววึงตับเต่าอีกแล้ว ตับเต่าอีกแล้ว
โอ้ย บ่าวธรตาดีแฮงพ่อแม่พี่น้อง
ดอกมันนั่นจังใดบ่รู้พี่น้องมันก็
เก็บเกือบย่างกาย
เกือบย่างกาย
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สำหรับคอมเมนต์ สำหรับการติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
ทุกๆ กำลังใจนั่นล่ะพี่น้อง
จ้า
เป็นกำลังใจให้กันครับ
แม่น
สู้ลุยไปนำกันครับพี่น้อง
แม่น ติดตามกันไปยาวๆ เด้อ
เห็ดตับเต่ากำลังออก สาววึงว่าพี่น้อง
มีสี่ดอกเลย
เอ๊ะ
นี่ดิ นี่ห้าดอก
มันแม่นบ่ล่ะ มันเป็นตลอด
เนี่ย
เอาบ่ได้ เอาปกไว้ดีกว่า เนี่ย อ้ายว่า
เนาะ เอาแต่ดอกนี้เนาะ
เออ เอาดอกเดียวนะ
โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง สาววึงสิได้ปกไว้เด้อจ้า
มา
สิจังไดดอก
เห็ดตับเต่าพี่น้องมื้อนี้นะ
เนาะ โอ้ย เห็ดตับเต่ากำลังออกเลย พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่บุล่ะนี่
สี่ห้าดอก นี่ สาววึงสี่เบิ่งครับ
นี่ดอก
งามเลยพี่น้อง
นี่ดอกสองดอกนี่พ่อแม่พี่น้อง
เอาละ จำไม่ได้ก็แล้วกัน
โอ้ย จำได้แล้ว สิได้หมายไว้แล้วก่อน
พี่น้องเอ้ย สาววึงเห็นเห็ดตับเต่าว่าซั่น บ่ทันเก็บบ่ทันได้ได้ดอกพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นสิมาเอาครับ สิมา สาววึงกะเทิงใจหนึ่งใจสองครับ จักจะเอาไว้จักจังไดดอก
เหลือใจ โอ้ย พุ่นน่ะ ออกเป็นตาเลย
สาววึงบอกเป็นแผงๆ นะครับ นี่ทางพี้นำเด้อพี่น้อง เบิ่ง จะให้เบิ่งครับ
โอ้ย ออกเป็นกับ
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย พี้ดอกหนึ่ง พี้ดอกหนึ่ง
ไปลงไป
นี่ ข้างล่าง นี่ก็มี
ไปพุ่นอีก พุ่นใต้ต้นไม้ พี้ พุ่นแม่น
โอ้ย นี่
พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนมื้ออื่นนะครับ
โอ้ย อ่อนซ้อนครับพ่อแม่พี่น้อง
มาพี้อีกพี่น้อง เห็นบ่เนาะ นี่ครับ ปัดๆ อยู่เนี่ยครับ มีดอกงามๆ อยู่พี่น้อง ไปพุ้นครับ เห็ดตับเต่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่น FC เพิ่นเคยถามนะครับ เห็ดตับเต่าเป็นแนวใดว่าซั่น นี่ครับ ดอกงามๆ ถ้าเอาไว้ดอกใหญ่ๆ นี่ส่ำกำปั้นไปเด้อพี่น้อง มันดอกน้อยๆ นะครับ ถ้าบ้านเฮา ทางบ้านเฮาก็ว่าเห็ดเผิ้งอีตันเนาะ มันเอิ้นได้หลายหลายแบบครับ สาวเวิงก็สิจ่งไว้ครับ ลุ้นกันไปพี่น้องว่า เฮามาเบิ่งมันสิเหลือบ่ ติดตามเบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาสาวเวิงมายามอยู่ครับ พี่น้อง เป็นสันๆ นะครับ
โอ้ย
ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟก่อนพี่น้อง <laughs> สาวเวิงว่าออเดิร์ฟก่อน
ออเดิร์ฟก่อนพ่อแม่พี่น้อง
งามๆ ครับ
สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งของแท้
สีมันจะออกดำๆ
เนาะ ออกดำ
ๆ สาวเวิงว่า
โอ้
มโหฬารพี่น้อง
โหดแฮงพ่อแม่พี่น้อง มโหฬารเลย บานเบิ่งครึ่งเลย
เอามาอยู่ใน
ข้างใน
ป่าหนามเลยพี่น้อง
โอ้ โห อันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งละ
แต่ละดอกครับ
โอ้ย โหดแฮง
โพดโพพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ย โพดโพดโพด
ดอกหนึ่งอยู่ใต้ไม้
เก็บไป
ดอกนี้พี่น้อง เดี๋ยวมันคาไม้ครับ สาวเวิงสิตัดให้เบิ่ง
โอ้ย
เกิดนำต้นไม้เนี่ยนะพี่น้อง
ต้นไม้ต้นไม้ไปแล้ว
มาพี่ครับ งามๆ เลย กำลังสดชื่นสดชื่นเลย
เก็บไว้เมื่อวานเนี่ย
สาวเวิงย้อนไว้
คุณน่ะยังเต็มยัง
เอ้ย ทางในพุ่น สาวเวิงว่าช็อตเด็ด ช็อตเด็ด ช็อตแรกพี่น้อง ช็อตแรกครับ
อุ้ย พ่อแม่พี่น้อง พี่
เอ้ย งามครับ
พี่
แสงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แสง
เนาะ
จักแสงตะเว็นจักเสียงรถนะครับ อึกกระทึกอยู่
แม่น ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ย้านคนมาเห็นนำพี่น้อง
โอ้โห
นี่ทางในนี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง เอาให้แบบว่าแสงตะเว็นส่องเลยนะพี่น้อง เห็นแบบว่า กำลังรับแสงตะเว็นครับ
เออ
สวยๆ เลยพี่น้อง เบิ่งดี
งามเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
งามคัก เบิ่งดีละเป็นสันๆ
โอ้ย นะครับ มาเก็บเห็ดซอยสาวเวิงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อครับ FC ทางนอร์เวย์ ทาง USA ครับ ทางหลายๆ ประเทศนะครับ
เนาะ
มันไล่บ่ถืกดอกครับ
บ้านเฮาคือกัน
มา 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 มา
พ่อแม่พี่น้อง
แม่น มา
มีแต่
ม่วนๆ นำกันครับผม ม่วนๆ กับสาวเวิงครับ
เก็บเห็ดม่วนแฮงจ้า
เออ สาวเวิงบอกปกไว้เมื่อวานนี่พี่น้อง อู้ฮีอู้ฮีอยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งตัว
เดี๋ยว จังได๋นี่ สาวเวิงบอกว่าช็อตเด็ดจะเป็นสั้นๆเลยพี่น้องว่าซั่น
แม่พี่น้อง สิเก็บอันใดก่อน
เปิด
แต่ว่าเราก็หันใหญ่แฮงเนาะ
นี่ล่ะกำลังงาม เบิ่งทีละพี่น้อง
กำลังพอแกง พ่อแม่พี่น้อง
สาวเวิงบอกว่างามๆเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อ เอาออกให้เบิ่งครับ มันไหลขึ้นมานำกันพี่น้อง ไหลเป็นแผงขึ้นมาเลยครับนี่ ตัวนี้เป็นสั้นๆเลย
โพดโพดแฮง
พี่ครับ
สาวเวิงแล้วนอนบ่หลับ คืนนำเบิดคืนแล้วโลด มันหลายแฮงนะ เมื่อวานสาวเวิงมาเบิ่งไว้กับแม่ติ๋มอ่ะ
เพราะว่าบ่ได้ถ่ายเนาะ
อุ้ย
โอ้ย กำลังออกหลายเด้อพุ่น
หั่นล่ะ
เต็มเลยว่ะ
พ่อใหญ่อันนี้เราคือพักอยู่ไสเนี่ย โอ้
ดูอะไร มาดูอะไร
โพดแฮงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด
โอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ
มาเก็บเห็ดกับสาวเวิงเด้อ
ที่ว่าอยากมาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดซอยมาเด้อครับ มา มา
มาเด้อจ้ะ
มื้ออื่นจะพาไปเก็บเห็ดตับเต่า
เนาะ
ตับเต่าสาวเวิงจ่งไว้
โอ้ย มื้อนี้ โพดสาวเวิงก็สิเอาเบิดละเนาะ
มื้อนี้เอาเห็ดเผิ้งก่อน มื้อนี้เห็ดเผิ้งก่อน เบิ่งทีละพี่น้อง เบิ่งดอกนี้ครับ
เอ้ย โพดแฮงเบิ่งแนว อู้ย เก็บม่วนแฮงพ่อแม่พี่น้อง เก็บรัวๆเลยจ้า
สาวเวิงแบบสับเอาสับเอาเลยครับ เบิ่งเดี๋ยวนี้เป็นสั้นเลยครับ สี่สั้น
โพดแฮง เอ้ย มีแต่โอ้ดอกอ้วนๆ
ตาย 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 มา
เอาไปแกงนี่ ยำกึดกึดกึดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มา มาแบ่ง มาแบ่งไปกินครับ มาแบ่งไปแกงแซ่บๆกันพี่น้อง เบิ่งทีละครับ โอ้ย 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 พี่ ออกมาสิเธอ
ใส่ โอ้ย ทางใน เป็นเพิ่งอยู่พ่อแม่พี่น้อง
ทางในเด้อพี่น้อง ทางในพุ่นดอกงาม สองสั้น สามสั้นครับ เดี๋ยวสิซอยสาวเวิงเก็บกันพี่น้อง
โพดแฮง
เดี๋ยวสิมาถ่ายทางพี่ให้เบิ่งจักหน่อยกัน นี่ไปเบิ่งเบิ่งนี่ เป็นสั้นๆออกมาเลยครับนี่ เบิ่งทีละดอก งามแฮงครับ นี่ มีแต่เห็ด โอ้ มื้อนี้เก็บเห็ดเผิ้งกันได้อพี่น้อง มีตับเต่าก็มีมาอยู่ครับ สาวเวิงเพิ่นย้อนเก็บมา แต่ว่ามื้ออื่นนี่สิมาลุยอีกว่าซั่น สาวเวิงว่า ลุยเห็ดตับเต่า <laughs> พี่น้อง เบิ่งทีละครับ ดอกนี้ครับ
งามเลยจ้ะ มาเก็บรัวๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
สาวเวิงสับเอาสับเอาเลยครับ นั่นดอกหนึ่งถัดกันไปคือว่าตัด
นี่บ่
บ่แม่น นี่ดอกนี้ครับ นี่
นี่ น้อยนี่ โอ้
ได้ก็เก็บเอาแน่ <laughs> สาวเวิงว่าปกไว้ว่าซั่นพี่น้อง ปกไว้เมื่อวานว่าซั่น โอ้ย งามแท้ เอานี่ก่อนก็ได้เถอะ
พู้นข้างหลังพู้น ปกไว้วาน
เด้อพี่น้องเอ้ย จะให้เบิ่งครับ
โอ้ย สาวเวิงปกไว้เมื่อวานนี่กับแม่ติ๋ม
งามครับ
มากับแม่ติ๋มกะเก็บซอยกันจนว่า วานนี่บ่ได้ถ่ายดอกพ่อแม่พี่น้อง
แม่ติ๋มกะ
เดี๋ยวเราก็ม่วนนะคะ เราเห็นเห็ดหลาย
เออ คนมักเก็บเห็ดอยู่แล้วแม่ติ๋มว่า
คนมักเก็บเห็ด
แล้วบ่แม่นแต่มักเก็บซื่อๆครับ มักกินพร้อม เพิ่นชอบ
มักเนาะ
โอ้ย มาเบิ่งอันนี้ครับ
หมู่บ้านสาวเวิง
อันนี้ก็ช็อตเด็ดคือกันพี่น้อง สาวเวิงเพิ่นจ่งไว้ครับ เบิ่งทีละ สองชั้นเลยตัวนี้ครับ
เสี่ยงดวงไปดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่ยาวออกมาพี้ครับ ดอกงามๆ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง เอาเลย เอาเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งตัวนี้
งาม เก็บรัวๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง
เออ คักแน่ มีแต่ดอกงามๆ ครับ
แต่ดอกงามๆ อ้วนๆ อุ๊
สาวเบิ่งเพิ่นปกไว้นะพี่น้อง ปกไว้ว่า เออ หาบ่าวธรก่อน เดี๋ยวสิพุ้น สิลุยลงไปทางพุ้นอีก ยังบ่ทันได้เก็บอีกหลายอยู่ครับพี่น้อง เฮ้ย เบิ่งดอกนี่ครับพี่น้อง อ้วนๆ ครับ เดี๋ยวเด้อครับ
พี่
นี่แม่พี่น้อง งามคักอีหลีโอ้ย
งามแฮง
ตาย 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 เจอแบบนี้แบบ มาเด้อ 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 เอฟซีที่ว่าอยากมาเก็บเห็ดกับบ่าวธรกับสาวเวิงครับ มาเด้อครับ มื้ออื่น มื้ออื่นจะพาไปเก็บเห็ด เห็ดเผิ้ง เผิ้งอีตันเนาะ บางคนเพิ่นเอิ้นเนาะ เห็ดตับเต่าว่าซั่น เออ นี่มาพี้ครับ สาวเวิงเพิ่นจ่งไว้ว่าน
พี่ พี่ พี่มาเบิ่งสิ
ไหนล่ะ
เดี๋ยวปิดไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วก็ไปเปิดไว้ใหม่
สาวเวิงเพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดแน่พี่น้องเอ้ย
หมู่บ้าน
นะครับ
ไว้พ่อแม่พี่น้อง
สิเปิดให้เบิ่ง <laughs> มันอันจังใดล่ะครับ
พู้นไหลลงพู้น
เบิ่งทีละพี่น้อง ดอกแต่ละดอกพุ้น
สาวเวิงสิเก็บเอาก่อน
สาวเวิงเอาแบบสับแบบรัวๆ เลยครับ
เก็บรัวๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งทีละดอก โอ้ย ดอก
นี้แต่ดอกงามๆ เลย
งามคักอีหลีพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวธรจะเก็บ เจาะอีกสักละ
เก็บม่วนๆ รัวๆ เลย
ไปไปไป ลุยกับสาวเวิงต่อ สาวเวิงบอกว่าช็อตเด็ดเลยว่าซั่นพี่น้อง
ดอกงามเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งทีละครับ
อุ้ย โหดแฮงอีหลี
แผงบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งทีละครับ นี่เบิ่งแต่ละดอกครับ
เออ
ตาย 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 งามงามงามเลยครับ ที่ทางหลังนี่ก็มี
นี่โซ่พ่อแม่พี่น้องได้นี่
<laughs>
เต็มถุงแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เออ สาวเวิงเพิ่นว่าเพิ่นจ่งไว้เมื่อวานนี้ครับ งามเพิ่นจ่งไว้นะ มาพ้อของดีอีกแล้วพี่น้อง
เห็ดปวกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
งามๆ ครับ เห็ดปวก เอามีดได้บ่
จ้า บ่เอามีดหรอก
เอาหน่อย งามๆ โอ้ย พี่น้อง กำลังออกใหม่ๆ เนาะ กำลังบานๆ ใหม่ๆ ส่วนมากจะมีดอกเดียวจังซี่แหละครับ มันบ่อัน
บ่หลายเนาะ
เออ บ่หลาย
บ่หลายคือเห็ดเผิ้ง
พี่น้องเบิ่งสิเอาอีหยังให้เบิ่งพี่น้อง
โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง
อ่างแน่ อ่างแน่
โพดแฮง โอ้ย สาวเวิงละโพดแฮง ยังบ่ทันได้เก็บเบิด
คักแน่อีหลีครับ เหลือทั้งพุ้นทั้งหลังพุ้นอีกยังบ่
โอ้ย ติดตามกันต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่นครับ แม่น ไป ลุยตัวไปอีก ออกมาหายใจจักหน่อยครับพี่น้อง อยู่แต่ในป่าหลาย ให้มาเบิ่งธรรมชาติครับ งามๆ พี่น้อง สัตว์สวยๆ พู้นสาววึงย่างนำละ
ปีนหลายเอาไว้มื้ออื่น
สาววึงว่าหยังเบิ่งเครื่องอยู่นี่ เอ้า นี่ครับ งามเลยครับ เบิ่ง
โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สั่นๆ อยู่
จักสั่นนี่
บ่าวธรตาดีแฮง
แปดสั่น
โอ้ย พุ่นน่ะ
โอ้ย โอ้ย อ่อนซ้อน
สั่นล่างอีก
อันล่างอีก พอแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งทีละครับ โอ้ย งามๆ อ่อนซ้อนเด้ เห็นแล้วมันอ่อนซ้อน สาวเบิ่ง สาวเบิ่ง มาพี้ มาพี้ ช็อตเด็ดสองดอก
ว้าว
มีดอกหนึ่ง มีดอก โอ้ งามๆ นะครับ
กำลังออกเนาะ
เห็ดปวกพี่น้อง
โอ้ย เห็ดปวก
ย่างไปย่างมา
โอ้ย
งามๆ ครับ กำลัง
กำลังโผล่ขึ้นแล้วนี่เนาะ
กำลังสวยเนาะ
แม่น
นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้
ให้สาวบึงเพิ่นได้ตื่มกันครับ พอได้ตื่มกัน
ได้ตื่ม พอได้ไปแกงเนาะ โอ้
สองดอก สามดอก สี่ดอกแล้วครับ สวยๆ
โอ้ย
ไป ลุยไปอีก
ปกไว้นะ
เฮ้ย สาวบึงมาปกไว้ถ้าเก็บมื้ออื่นอีกแล้วพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
ดอกงามๆ อ้วนๆ เลยครับ
ปกไว้เด้อจ้า โอ้ ปกไว้ ใจแม่นเฮ็ดให้พี่น้องเหลือใจแฮง
ปกไว้อีกแล้วครับ เมื่อยแล้วพี่น้อง
โอ้ เมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
หมดแฮง
แฮงแล้ว
เอ้ย เบิ่ง
ที่ละมื้อนี้เต็มตา
ผลงานพี่น้อง
เห็ดปวกงามๆ ดอกงามๆ
ใส่หมวกพร้อม ใส่คุพร้อมครับ เต็มอาญาเลยบัดนี้
มีแต่ดอกงามๆ พ่อแม่พี่น้อง
ดอกกำลังแบบว่าพอแกง พอแกงนะครับ
พอดีแกงเลย
เอาเห็ดไปแกงเด้อพี่น้องทั้งหลาย โอ้ย เอฟซีทั้งหลายหลายแหล่ครับ
สิเมือแล้วล่ะเนาะบัดนี้
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว ไปมื้ออื่น พ่อแม่พี่น้อง สวยแฮงแล้ว
สาวบึงกับบ่าวทอนก็เอาเห็ด จ่งเห็ดอันตับเต่าไว้อยู่พี่น้อง จ่งไว้ จักสิยังหรือบ่
เพิ่นมาตัดไม้ออกจากไอ้สายไฟเนาะ
ถ้าลุ้นกัน ถ้าลุ้นกันมื้ออื่นนู้นเด้อ <laughs> ลุ้นกันไปยาวๆ ครับ
ใกล้มาฮอดละ
ลองเบิ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นก็ติดตามเบิ่งบ่าวทอนสาวบึงครับว่าสิมาพ้อเห็ดตับเต่าบ่ ที่เฮาจ่งไว้นั่นล่ะครับ
สิเหยียบเบิด
สำหรับมื้อนี้ก็จะพาสาวบึงเมือกันครับ เมื่อยแล้วพี่น้อง
ฝากกดไลค์นี่เด้อ
เบิ่งดีล่ะครับ มือให้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ
แม่นจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์เนาะ ที่เพิ่นคอมเมนต์มา
ติดตามเขา
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ติดตามเฮาเข้ามาเนาะ ก็ดีใจครับ สาวบึง บ่าวทอนกับทีมงานก็ โอ้ย ดีใจแฮงพี่น้อง
ดีใจพ่อแม่พี่น้อง
พอคอมเมนต์
คิดถึงเนาะ
พอคอมเมนต์เทื่อนึงเพิ่นก็ โอ้ ให้กำลังใจดีแฮงครับ
แม่น เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ต้อนรับเบิดเด้อจ้าเด้อ ยินดีเสมอ
ยินดีครับ จ้า ยินดีต้อนรับครับผม มาเก็บเห็ดม่วนๆ นำกันครับ
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็สิพาสาววึงเมือก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เมือก่อนครับ เมือก่อน
เมือก่อนจ้า
มื้ออื่นเด้อพี่น้อง มื้ออื่นเด้อ อย่าลืมลุ้น <laughs> ไป เมือเฮา